มันจะมีการนับคะแนนอยู่2ชั้น ถ้าเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะ แต่ของประเทศไทยผมรู้ว่ามีคนเสนอแล้ว เพราะคนที่จะเสนอเนี่ยมาปรึกษาผม ในสภา แล้วก็ ไม่ชนะ ของไทยเนี่ยใช้ majority ก็คือ เอาคนทั้งประเทศที่ลงประชามติ เช่นมีคนมีสิทธิ์ลงประชามติ 40 ล้านคน
ครับ
มีคนมาลงประชามติ 25 ล้านคน เสียงข้างมากว่าอย่างไรก็นับหัวกันเลยทั้งประเทศ
อืมอืม
ว่า 20 ล้านไม่เห็นด้วย 5 ล้านเห็นด้วยก็ว่ากันไปเลยเป็นสัดส่วน ก็จบกันแค่นั้น แต่คุณรู้ว่าแบบนี้ โอ้โห ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่ผมไปศึกษา ผมเนี่ยอุตส่าห์เดินทางไปศึกษาที่สวิสนะครับ ตอนสมัยผมเป็นสว ผมเนี่ยไปที่สวิสที่อยากจะรู้ว่าเขาทำการทำประชามติยังไง เพราะประเทศนี้ เป็นเรื่องสุดยอดของการทำประชามติ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเรานับคะแนนแบบ majority แบบนี้เอาคนทั้งประเทศมารวมกัน ไอ้เมืองใหญ่จังหวัดใหญ่ที่มันมีคนหนาแน่น มันชนะทั้งปี
อืม
ผมมองเฮ้ยกรุงเทพมีคน ประชากร10 กว่าล้าน10 ล้าน อ่างทองมี ถึงไหมวะ
<chuckles>
ล้านหนึ่งก็เก่ง
น้อยมาก ครับ
แล้วกรุงเทพว่ายังไงนี่อ่างทองแพ้หมดพูดกันตรงๆ ถ้าอย่างนี้ เขาทำไงเขาแก้ปัญหาไง เพื่อไม่ให้เมืองใหญ่จังหวัดใหญ่เช่นโคราช
อืม
จังหวัดใหญ่เช่นกรุงเทพ เอาเปรียบจังหวัดเล็กๆ เขาก็เลยให้นับคะแนนแยกเป็นรายจังหวัด77 จังหวัดก็นับเป็น77จังหวัดว่าจังหวัดกรุงเทพ
อืม ครับ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย จังหวัดอ่างทองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทุกจังหวัด ก็มีคะแนนเท่ากับ1ก็รวมกันแล้วเนี่ยก็คือมี77คะแนน
อืม
เห็นด้วยกี่คะแนนจังหวัดที่เห็นด้วยมีกี่จังหวัด
ครับ
กึ่งหนึ่งของ77ก็คือ39ถ้าคุณได้39คือเกินกึ่งหนึ่งนิดหนึ่ง คุณก็ ถือว่าชนะหรือแพ้ต้องได้เสียงเกิน39หรือเท่ากับ39เพราะว่ามัน38กว่าๆครึ่งหนึ่ง
อืม ก็คือต้องชนะในจังหวัดส่วนใหญ่ก็คือจำนวนจังหวัดต้องได้เป็นส่วนใหญ่ของประเทศถึงจะชนะ
ใช่ไหมครับ
อืม
และทีนี้ล่ะผมก็เลยถามว่า แล้ว majority ที่ใช้คะแนนรวมกันทั้งหมด40ล้านคน25ล้านคนทั้งประเทศรวมกันเลยเนี่ยนะครับ อันนี้นับแล้ว บอกว่าสมมุติว่าการพนัน
ครับ
กฎหมายบ่อนการพนัน มีคน เห็นด้วย จำนวนหนึ่ง มากกว่าคนไม่เห็นด้วยสมมุติ นะใช้วิธีรวมทั้งหมด แต่ถ้าเป็นแยกเป็นรายจังหวัดแล้ว77จังหวัด ปรากฏว่ามีจำนวนจังหวัดที่ไม่เห็นด้วยมากกว่า
อืมขัดกันสองอย่างขัดกัน
ขัดกันสองอย่างขัดกัน
ครับ
ถ้าเหมือนกันถือเป็นมติเลย
ครับ
ถ้าเหมือนกันนะถ้าสองประเภทนี้เหมือนกันถือเป็นมติ แต่ถ้า อันนี้ แบบเอาการพนันประเทศอีกแบบหนึ่งไม่เอาการพนัน ชนะ ตกลงสองอันนี้ต้องถือว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงของเก่ามีอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นก่อน
อืม โอ้มันต้องได้ทั้งคู่มันถึงจะไปในทิศทางนั้นอ่า
เพราะ ถูกต้อง ผมถามว่าทำไมเขาบอกว่าแล้วคุณรู้ได้ไงว่าอะไรดี
อืม
เมื่อคุณจะเชื่อประชาชน
ครับ
แต่มันก็มีหลักการอยู่ว่าประชาชนก็ยังมีความขัดกันขนาดหนักมันเท่ากันเลยในสองอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
ถ้าคุณเห็นด้วยด้วยกันหรือไม่เห็นด้วยด้วยกันก็จบ
ครับ
แต่ถ้าแย้งกันเมื่อไหร่ ถือว่ากฎหมายนั้นยังไม่ผ่านยังมีเห็นแย้ง
เพราะมันเป็นกฎหมายที่มีผลกระทบรุนแรงกับสังคมเพราะฉะนั้นมันต้อง
ถูกต้อง
ทั้งสองส่วนเนี่ยมันต้องเห็นในทิศทางเดียวกันมันถึงจะยอมรับว่ากฎหมายนี้พอเกิดผลกระทบเนี่ยทุกคนในสังคมร่วมกันรับผิดชอบนะแต่ถ้าขัดกันแสดงว่ามันมีโอกาสที่ฝ่ายเสียงที่เขารู้สึกว่าเป็นกังวลเนี่ยเขาควรจะต้องได้รับการคุ้มครองมากกว่าใช่ไหมอาจารย์ในมุมนี้
ครับ ครับคราวนี้เอาล่ะผมคิดว่าคุณจุลพันธ์เข้าใจแล้วใช่ไหมหลังจากฟังตรงนี้
อืม
แล้วพี่อ้วน ภูมิธรรมเข้าใจแล้วใช่ไหม